ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่เนก็จะมาแชร์เมนูกาแฟสดสูตร 22 ออนซ์บ้างนะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปวันนี้ค่ะก็คือจะเป็นการที่มาบอกต้นทุนของแต่ละแก้วให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่เน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่เนก็จะมาแชร์เมนูกาแฟสดสูตร 22 ออนซ์บ้างนะคะ เมนูกาแฟสดเราก็เคยแชร์กันมาตั้งหลายคลิปแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปวันนี้ค่ะก็คือจะเป็นการที่มาบอกต้นทุนของแต่ละแก้วให้ด้วยนะคะ ต้นทุนที่พี่เน่พูดถึงนี่คือต้นทุนของวัตถุดิบนะคะ ก็คือของกาแฟของนมผสมน้ำเชื่อมอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยนะคะ จะไม่ได้รวมค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่าพนักงานอะไรพวกนี้เนาะก็เพราะว่าของแต่ละร้านนะคะก็จะมีความที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าวัตถุดิบอะค่ะก็จะเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือวันนี้เราเอาราคาของวัตถุดิบอะค่ะแต่ละแก้วเนี่ยเอาไปแล้วเราก็ไปลองบวกกับต้นทุนในส่วนของอื่นๆ แล้วก็ไปตั้งราคากันเอานะคะ เพราะว่าเป็นคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่าต้นทุนเท่าไหร่ขายแก้วเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบอกต้นทุนแล้วเนี่ยไปตั้งราคาขายกันเอาได้เลยนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะพี่เน่ก็จะมาแชร์ 5 สูตร 5 เมนูเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่ลาเต้แล้วก็มอคค่าเย็นสูตร 22 ออนซ์นะคะ ทีนี้สำหรับสูตร 22 ออนซ์นะคะพี่เน่จะทำเป็นแบบใช้กาแฟแค่ 2 ช็อตนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าหลาย ๆ ร้านนะคะก็จะใช้กาแฟกันอยู่แค่ 2 ช็อตเนาะก็จริง ๆ 22 ออนซ์เราสามารถทำได้ 2 แบบนะคะ ก็คือเป็นแบบกาแฟ 3 ช็อตกับกาแฟ 2 ช็อตนะคะ พี่เน่ใช้เป็น 2 ช็อตเพื่อที่ว่าเชื่อว่าจะได้แบบไม่ต้องเปลืองต้นทุนมากนะคะ แต่ว่าให้ได้กาแฟที่เข้มข้นอร่อยๆ ก็เลยเราใช้มาเป็นกาแฟตัวอาราบิก้าคั่วเข้มตัวนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองชั่งกาแฟกันก่อนนะคะ ว่าใน 1 แก้วเนี่ยพี่เน่ใช้กาแฟกันอยู่ที่กี่กรัมค่ะ เริ่มต้นนะคะให้เราชั่งตัวด้ามชงกาแฟก่อนนะคะ เอาแท้ให้เป็นศูนย์นะคะ แล้วเราก็ไปใส่กาแฟค่ะ กาแฟนะคะเราจะใช้กันอยู่ที่ประมาณ 18 กรัมนะคะสำหรับคั่วเข้มค่ะ ซึ่งกาแฟ 18 กรัมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการชงกาแฟส่วนมากพี่เน่ก็เชื่อว่าเราก็จะใช้กันอยู่ที่ 18-20 กรัมนะคะ ทีนี้ต้นทุนของกาแฟ Oriental Coffee ค่ะ ถ้าหากว่าราคา 5 กิโลกรัมขึ้นไปเนี่ยก็จะอยู่ที่กิโลละ 550 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประมาณช่วง 18-20 กรัมอะค่ะพี่เน่ขออนุญาตใช้ต้นทุนเป็นตัวเลขกลมๆเลยนะว่าอยู่ที่ 10 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือต่อ 1 แก้วอะค่ะค่ากาแฟของเราจะอยู่ที่ 10 บาทนะคะ พอเป็นเอสเปรสโซ่เย็นค่ะพี่เน่จะใช้กาแฟ 2 ช็อตเนี่ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงน้ำกาแฟกันออกมา 5 ออนซ์ค่ะ น้ำกาแฟ 5 ออนซ์นะคะ เสร็จแล้วค่ะเอสเปรสโซ่เย็นของพี่เน่จะมีส่วนผสมแค่นมผสมเท่านั้นนะคะนมผสมก็คือนมข้นหวาน2กระป๋องบวกด้วยนมข้นจืด1กระป๋องมาใส่ในขวดเอาไว้แบบนี้ค่ะสำหรับนมผสมนะคะพี่เน่จะคิดราคาต้นทุนเนี่ยค่ะตอน1ออนเนี่ยจะอยู่ที่2บาทนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเป็นแก้วเอสเปรสโซ่เย็น 22 ออนซ์เราใส่นมผสมกัน2ออนซ์ค่ะ2ออนซ์ก็คือ4บาทนะคะนี่นะคะเต็มแก้ว2ช็อตนี้เลยค่ะแล้วก็ใส่ลงไปเลย2ออนซ์อันนี้คือหวานปกตินะหลังจากนั้นค่ะกาแฟ5ออนซ์นะคะเทตามลงไปได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งเต็มแก้วได้เลยค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้วค่ะปิดฝาขายได้เลยนะคะก็แก้วนี้นะคะสำหรับต้นทุนเอสเปรสโซ่เย็น 22 ออนซ์ค่ะกาแฟ 10 บาทนะคะนมผสม 4 บาทแล้วก็น้ำแข็งกับแก้วพี่เน่ขออนุญาตคิดไปอยู่ที่5บาทนะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้นทุนแก้วนี้ 19 บาทค่ะ เมนูต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาทำเป็นเมนูอเมริกาโน่เย็นกันบ้างค่ะสำหรับอเมริกาโน่เย็นนะคะกาแฟ2ช็อตเหมือนเดิมค่ะพี่เน่จะดึงน้ำกาแฟกันออกมาที่3ออนซ์ค่ะ อเมริกาโน่เย็นค่ะน้ำกาแฟ3ออนซ์นะคะถ้าหากว่าเอาไม่หวานเลยก็เติมน้ำเปล่าไปจนครบ8ออนซ์ค่ะแต่ว่าสำหรับร้านกาแฟที่แบบลูกค้าอยากได้แบบเพิ่มหวานนะคะให้แบบเอาไปอเมริกาโน่แบบหวานปกติอะค่ะเน่จะใส่น้ำเชื่อมลงมาที่1ออนซ์นะคะก็เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลธรรมดาเนี่ยแหละค่ะน้ำเชื่อม1ออนซ์เนี่ยราคาของเขาจะอยู่ที่1บาทนะคะก็ใส่ลงไปเลยค่ะ30 ml นะคะจะอยู่ที่ประมาณ1บาทค่ะ เสร็จแล้วนะคะคนอันนี้เป็นหวานปกตินะถ้าหากว่าเอาแบบไม่หวานเลยตัดน้ำเชื่อมออกนะแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าค่ะให้จนครบ8ออนซ์นะคะ นี่ค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้วค่ะมาแล้วนะคะแล้วเราก็เอากาแฟดำที่หวานเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เทตามลงไปเลยนะคะ นี่โอเคค่ะคนให้ลูกค้านิดนึงจะได้แบบว่ายกขึ้นดื่มแล้วอร่อยเลยเติมน้ำแข็งเต็มแก้วปิดฝาจ้ะ อเมริกาโน่เย็นนะคะกาแฟ10บาทค่ะน้ำเชื่อม1บาทนะคะก็เท่านั้นละค่ะแล้วก็น้ำแข็งบวกแก้วค่ะบวกน้ำไปด้วยนะคะพี่เน่ขออนุญาตให้แค่5บาทค่ะ16บาทนะคะสำหรับแก้วนี้ค่ะถ้าไม่มีน้ำเชื่อมก็15บาทนะคะเมนูต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นคาปูชิโน่เย็นนะคะสำหรับคาปูชิโน่เราก็จะต้องใช้ฟองนมด้วยนะคะฟองนมอันนี้นะคะเป็นฟองนมที่พี่เน่ค่ะเหลือมาตั้งแต่ตอนทำคลิป16ออนนะคะแต่ว่าจะทำให้ดูค่ะว่าเวลาที่ฟองนมเหลือแบบนี้ค่ะเราก็สามารถที่จะเติมนมสดแล้วก็ปั๊มต่อได้เลยนะคะ คาปูชิโน่ค่ะหลังจากที่เราทำฟองนมเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่เน่ก็จะไปทำกาแฟละค่ะกาแฟ2ช็อตเหมือนเดิมนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะดึงน้ำกาแฟกันออกมาที่4ออนค่ะไปทำกัน กาแฟ2ช็อต4ออนนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับคาปูชิโน่เย็นค่ะ พี่เน่จะใส่นมผสมนะคะที่2ออนค่ะ อันนี้เป็นหวานปกตินะคะ2ออนก็คือ4บาทนะคะ ก็2ออนนี่ก็คือนมข้นหวาน 40 ml แล้วก็นมข้นจืด 20 ml นะคะ ก็เทลงไปเลยค่ะ4บาทเรียบร้อยค่ะ ตามด้วยกาแฟ2ช็อต10บาทค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำแข็งนะคะ ให้เต็มแก้วค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะ แต่ไม่ต้องถึงปากแก้วนะคะ เหลือพื้นที่สำหรับฟองนมค่ะ ฟองนมที่พี่เน่ตีเมื่อกี้นะคะ ผสมกับฟองนมของคลิปที่แล้วเห็นไหมคะ ก็ยังได้ฟองนมที่เนียนอยู่เลยนะคะ นั่นหมายความว่าฟองนมเนี่ยเราทำแล้วเนี่ยแช่เย็นเอาไว้อะค่ะเขาก็สามารถที่จะใช้ได้เรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะพี่เน่ก็ตักใส่ไปเนาะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ สำหรับคาปูชิโน่เย็นนะคะ 10 บาทบวก 4 บาทค่ะ แล้วก็น้ำแข็งบวกแก้วพี่เน่ให้ 5 บาทนะคะ 19 บาทค่ะ แล้วก็มาฟองนมขออนุญาต 2 บาทนะคะ ก็รวมทั้งหมดนะคะจะอยู่ที่ 21 บาทค่ะ คาปูชิโน่เย็น 22 ออนซ์นะคะ เมนูต่อไปค่ะ ลาเต้เย็นนะคะสำหรับลาเต้เย็นค่ะ 2ช็อตเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็พี่เน่จะดึงน้ำกาแฟออกมา 3 ออนซ์ค่ะ มาแล้วค่ะ น้ำกาแฟ 3 ออนซ์นะคะสำหรับลาเต้พี่เน่ขออนุญาตทำเป็นสูตรแบบหวานปกตินะคะ ถ้าหากว่าเป็นหวานปกติค่ะ เราก็จะใส่นมผสมนะคะ ลงมาอยู่ที่ 2 ออนซ์ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ 2 ออนซ์คือ 4 บาทนะคะ นมผสมค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูลาเต้นะคะ เราก็จะใส่นมสดค่ะ นมสดพี่เน่ใส่ลงมาที่ 100 ml นะคะ หรือว่าประมาณ 3 ออนซ์ก็ได้นะคะ 90-100 ml ได้เลยค่ะ ก็เอา 100 ml เนาะ 100 ml เนี่ยค่ะ ก็คือค่านมจะอยู่ที่ประมาณ 5 บาทนะคะ นี่นะคะ 100 ml 5 บาทค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่กาแฟนะคะ กาแฟ 10 บาทค่ะ รวมแล้วในแก้วนี้ตอนนี้เนี่ยค่ะ4บวก5บวก10 19 บาทนะคะ น้ำแข็งเต็มแก้วปิดฝานะคะ บวกไปอีก 5 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะลาเต้เย็นแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ ต้นทุนของเราก็เลยจะอยู่ที่ 24 บาทนะคะ โอเค ลาเต้เย็นค่ะ เมนูต่อไปนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเมนูมอคค่าเย็นค่ะ ก็จะใช้กาแฟกันที่ 2ช็อตเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เนตดึงน้ำกาแฟมอคค่านะคะ ใช้ที่ 4 ออนซ์ค่ะ มอคค่าเย็นนะคะ น้ำกาแฟ 4 ออนซ์ค่ะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะมอคค่าเย็นเราจะต้องมีโกโก้ผสมนะคะ โกโก้ผสมอันนี้เนี่ยพี่เน่ก็ทำมาตั้งแต่ตอนคลิป 16 ออนซ์แล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราคิดราคาต้นทุนนะคะของโกโก้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1 ออนซ์คือ 2 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทำมอคค่ากันค่ะมอคค่าเย็นค่ะ เราจะใส่โกโก้ผสมนะคะ ลงมาที่ 2 ออนซ์ค่ะ พี่เน่ก็ใส่เลยนะคะ 2 ออนซ์คือ 4 บาทค่ะ นี่นะคะ 2 ออนซ์ใส่ลงไปเลย 4 บาทนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเราเอาหวานปกตินะคะ เราจะมีการเพิ่มนมผสมนะคะ มาอีกที่ครึ่งออนซ์ค่ะ ครึ่งออนซ์ก็คือ 1 บาทนะคะ อันนี้นะคะ ครึ่งออนซ์1 บาทใส่ไปค่ะ เป็น 5 บาทแล้วนะคะ บวกด้วยกาแฟค่ะ กาแฟ 10 บาทนะคะ ใส่ไปค่ะ 15 บาทแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้วค่ะโดยปกติมอคค่าเราก็จะต้องมี top หน้าด้วยฟองนมหรือว่าด้วยนมสดนะคะสมมุติว่าถ้าเรา top หน้าด้วยฟองนมนะคะก็ top ไปเลยค่ะนี่นะคะก็หรือจะเป็นนมสดก็ได้นะคะ เทไป เราจะได้ดูน่าทานเนาะ โอเค สำหรับนมนะคะฟองนมหรือว่านมสดนะคะที่ top หน้าพี่เน่ให้ไป2บาทเลยนะคะเต็มๆค่ะ สำหรับแก้วนี้นะคะพอสรุปจบพี่เน่ก็คือจะให้ราคานะคะอยู่ที่กาแฟ10บาทค่ะโกโก้ผสม4บาทนมผสม1บาท15บาทน้ำแข็งบวกแก้วนะคะอยู่ที่5บาทเป็น20บาทแล้วก็นมสดที่ top หน้าให้ไป2บาทเลยนะคะ22บาทค่ะมอคค่าเย็น22ออนซ์ เรียบร้อยค่ะกับ5เมนูนะคะสูตร22ออนซ์ค่ะกับราคาต้นทุนวัตถุดิบนะคะพี่เน่ก็มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่ลาเต้แล้วก็มอคค่าเย็นค่ะก็ต้นทุนแต่ละแก้วก็แตกต่างกันไม่มากนะคะถ้ายังไงแล้วเนี่ยไปลองบวกค่าแรงค่าน้ำค่าไฟค่าเช่ากันของตัวเองดูด้วยนะคะแล้วก็ลองตั้งราคาขายของที่ร้านกันได้เลยค่ะพี่เน่ก็มาแชร์ให้เป็นแนวทางนะคะว่าแต่ละแก้วเนี่ยต้นทุนเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบที่ Oriental Coffee ใช้กับสูตรที่ใช้อยู่นะคะถ้าหากว่าดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะหรืออยากจะให้พี่เน่มาแชร์แบบไหนยังไงนะคะเมนูความรู้ยังไงบอกมาเดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆเมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับ5เมนูกาแฟเย็น 22 ออนซ์ค่ะมาบอกต้นทุนกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไปลองคำนวณกันดูเลยค่ะขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ กาแฟคั่วเข้ม22 ออนซ์นี่ก็ อร่อยสุดๆหุยเข้มอ่ะ อร่อยเลยอ่ะ ดีทุกแก้ว อร่อย